เอามากันที่บันเทิง K-POP กันบ้างนะครับ กับการทำลายชาร์ต Spotify ของสาวเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้ (G)I-DLE นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพวกเธอนั้นสามารถทำลายสถิตินี้ได้ยังไงกันบ้างครับ แสดงความยินดีกับ 6 สาววง (G)I-DLE นะครับเกิร์ลกรุ๊ปหลากหลายสัญชาติมากความสามารถของเกาหลีใต้ ซึ่งก็มีหนึ่งในสมาชิกเป็นคนไทยนะครับ นั่นก็คือมินนี่นิชายนตรลักษณ์ครับ เมื่อล่าสุดมีข่าวว่าพวกเธอนั้นกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปเจเนเรชันที่ 4 ที่พาผลงานทำสถิติได้อย่างร้อนแรงบนแอปฟังเพลง Spotify ตามข่าวระบุว่า 25 ผลงานเพลงทั้งซิงเกิลและ EP ของวง (G)I-DLE บนแอป Spotify นั้น มียอดสตรีมต่อเดือนมากกว่า 3.9 ล้านครั้งครับ นั่นทำให้ล่าสุดพวกเธอนั้นมียอดสตรีมผลงานบนแอปนี้ทะลุ 1,000 ล้านครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ผ่านมาเกิร์ลกรุ๊ปที่ทำยอดสตรีมทะลุ 1,000 ล้านครั้งบน Spotify ได้ก็มีเพียงแค่วง Blackpink วง Twice และวง Red Velvet ที่ทำได้นะครับทำให้ (G)I-DLE นั้นกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงที่ 4 ที่ทำได้ด้วย แต่พวกเธอนั้นถือว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-POP Generation ที่ 4 ของวงนะครับ แล้วก็เป็นวงแรกที่ทำกันได้เลยทีเดียวด้วย ซึ่งหากจะย้อนเส้นทางความสำเร็จของวง (G)I-DLE ก็ถือได้ว่าไม่น่าแปลกครับ เพราะว่าพวกเธอก็มีส่วนร่วมในการทำเพลงของตัวเองมาแต่แรกด้วย โดยเฉพาะโซยอน Yuqi และมินนี่ เป็นที่มาให้ในปี 2018 ซึ่งเป็นปีเดบิวต์ของพวกเธอได้สมญานามว่า Monster Rookies หรือว่า Rookie ปีศาจทันทีครับ ด้วยผลงานที่น่าจับตาทั้งที่ไม่ได้มาจากค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ นอกจากนี้พวกเธอนั้นเนี่ยยังเป็นวง K-POP วงแรกเลยนะครับที่ Forbes China มาทำการสัมภาษณ์ด้วยครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง 6 สาวด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ